สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ข้าพเจ้าเนี่ยก็มาลงทะเลอีกรอบนึง ก็ตั้งใจที่จะมาหาไอ้เจ้าหอยเม่นแหละ เพราะว่าเมื่อคืนน่ะอยากจะกิน ไอ้ปูใช่ปะที่เนี่ยมันจะมีปูอยู่สองแบบ มันจะมีปูที่เป็นตัวแดงอ่ะขายาวๆที่จะตัวคล้ายๆกับไอ้แมงมุมอ่ะ ที่นี่จะเรียกว่าเซนโตยา แล้วก็อีกปูอีกแบบนึงเนี่ยมันจะเป็นปูกระดองตัวใหญ่เลย ปูทะเลตัวใหญ่นะ แต่ว่ากล้ามมันจะใหญ่ๆใช่ปะขามันจะสั้น ก็อยากจะกินไอ้ตัวที่สองนี่แหละ ก็เลย ไป ดูในอินเทอร์เน็ตเนาะว่าจะเอาเมนูอะไรมาทำกินดีกินแบบไหนดีอะไรเงี้ย ก็พอดีกดไปกดมาไปเจอ มันปู ก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ย ที่เนี่ยหอยเม่นมันเยอะมาก แล้วก็มันมีไข่อ่ะใช่ป่ะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเอาไอ้ไข่หอยเม่นมาทำเป็นแบบมันปูนะมันจะเป็นแบบไหนเนาะ แล้ว พอ คิดได้งั้นอ่ะก็โอเค วันนี้เลยมาเลย เพราะว่าพรุ่งนี้ฝนตกมาไม่ได้ ก็เนาะ อย่างว่าอะไรที่นี่หอยเม่นมาเยอะ เยอะมากจริงๆ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร จะเอาไปต้มกินเฉยๆมันก็ธรรมดาไปก็เลย เดี๋ยวลองไปดูว่าทำแล้วมันจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะนี่ก็ไม่เคยทำมันปูนะ เคยเห็นแต่แม่ทำตอน10 ขวบได้มั้งตั้งแต่นั้นมาครั้งแรกที่เห็นแม่ทำให้กินตอนนั้น <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาสภาพแบบไหน ก็โอเคตอนเนี้ย ได้หอยเม่น เต็มถังละ คิดว่าพอแหละ เดี๋ยวไปนั่งแงะ หอยเม่นตรงโขดหินตรงนู้น เพราะว่าน้ำวันนี้น้ำแรงมาก ไม่โอเคละ <laughs> เดี๋ยวเราไปแงะตรงนู้นกันเลยแล้วกันค่ะ ว่าจะเดินไปเก็บปูด้วย ก็คงไม่ทันอ่ะ ตรงนู้นอ่ะปูเยอะ วันนี้น้ำแรง คลื่นแรงมากไม่ค่อยโอเลยอ่ะ เนี่ยเมื่อกี้นั่งแกะ แงะหอยเม่นอยู่แถวเนี้ย ยิ่งตอนน้ำลงนะโอ้โหหอยเม่นเนี่ย กระจายเป็นลูกเงาะเลยอ่ะ แค่ตรงเนี้ยเต็มถังเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลย เยอะจริง รื้ออิฐมาทีเต็มไปหมดปู แต่ว่ายังเล็กอยู่ก็เลย คิดว่ายังไม่อยากเก็บ เนี่ย โอ้ย ปล่อย ยังเล็กอยู่ โอ้โหย เอาหนีไปหมดแล้ว ปู นี่ เอา ตัวใหญ่อยู่เนี่ย สีแดงสดน่ากินมาก แล้วก็เนี่ยไข่มันเต็มท้องเลยนะ ให้ดูอีกทีนึงกัน ไข่แดง